ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะมาตกปลานะครับผม ครับตกปลาที่บ่อข้างบ้านเหมือนเดิมนะครับ ตอนช่วงเย็นๆนะครับ หลังจากรับลูกเสร็จแล้วก็มานั่งชิวๆนะครับ หาอาหารมื้อเย็นกันนะครับ ก็ใช้เบ็ดนะครับ เบ็ด คันชิงหลิวนะครับ แต่ว่าเป็นทุ่นโฟมเหมือนเดิมนะครับ ตกแบบบ้านๆนะครับ เหยื่อใช้ก็จะเป็นเหยื่อกุ้งฝอย กุ้งฝอยก็จะดักได้นะครับ ดักก็ตรงนี้นะครับ ไม่ต้องลงทุนอะไรมาก ก็จะดักในคลอง <laughs> ในบึงนี่นะครับ ในบ่อตรงนี้ก็จะมีกุ้งฝอยอยู่ เราก็จะเอามาตกเป็นเหยื่อนะ ครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไร ครับแดดร่มลมตกนะครับ ก็นั่งวันนี้ ทำงานพักงานนะครับ ไม่ได้ทำงานวันนี้ แต่ทำพรุ่งนี้เช้านะครับ ก็เลย รับลูกเสร็จก็มานั่งชิวๆแดดร่มลมตก นะครับ ตอนนี้ก็เอาเหยื่อ เราก็จะเอาเหยื่อลงน้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวก็มาลุ้นกันนะครับ เป็นกุ้งฝอยนะ โยนลงไปในน้ำนะ ปลาก็พอมีนะครับ เป็นบ่อของลุงเขานะครับ เราก็ขอเขาตกได้นะครับ เพราะว่า เราก็อาศัยอยู่ตรงข้ามกันเนี่ย พอได้ปลามาก็เป็นมื้ออาหาร ก็ทำไม่ได้เอาไปขายนะครับ ตกมาก็มาทำกินนี่นะฮะ ก็ประหยัดค่าใช้จ่ายไปหน่อยนึงนะครับ นั่งชิวๆด้วยนะครับ ได้บรรยากาศ นั่งไฟห้างสบายใจเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันนะ รอสักพักนะครับ รอสักครู่เป็นยังไง ดังลมเย็นพัดเย็นนะครับ อากาศไม่ร้อนมากนะครับ เพราะแดดไม่มีละ มันจะมีต้นไม้บัง ช่วงบ่ายนะครับ ช่วงบ่ายก็ บ่ายๆครับ เย็นๆก็ดวงอาทิตย์ก็จะไปอีกฝั่งหนึ่งของต้นไม้ ทำให้มีร่มตรงนี้นะ นั่งรอเพลินเลยนะครับ ก็มีปลามาตอดบ้างนะครับ ก็มีบ้างนะครับ แต่ว่ามันยังไม่กินนะครับ แต่ปลาตัวไม่ค่อยใหญ่นะ ตัวไม่ค่อยใหญ่มาก ไซส์ก็ประมาณ 3-4 นิ้วฮะ 4 นิ้ว 3-4 นิ้ว 5 นิ้ว เป็นปลานิลส่วนมากนะครับ จะเป็นปลานิล ปลาก็วัดไปนะครับ วัดตอดแล้ววัดครับ มันไม่ยอมกินนะครับ เอาละครับ ตัวนี้เอาครับติดแล้วนะครับ ปลาตัวแรกมานะครับ แต้มแรกเอาสุดยอดนะครับ เป็นปลานิลนะครับ ใช้สัก3 นิ้ว 4 นิ้วนะครับ สัก4 นิ้วเนี่ยได้เลย โอเค มันมานะครับ แต้มแรกมาแล้ว วันนี้ก็คงจะไม่แห้วนะครับ ได้ นะครับ ก็อย่าดราม่านะครับ มันเป็น อาหารสำหรับคนนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับ